ไม่ได้ พระสงฆ์ก็อยู่ไม่ได้ การถวายที่ดินนั้นพระเจ้าพิมพิสารได้ถวาย วัดเวฬุวัน ที่ประเทศอินเดียป่าไผ่ แต่ก่อนพระสงฆ์นั้นไม่มีที่อยู่นะโยม เมื่อบวชแล้วก็อยู่ตามโคนต้นไม้ตามถ้ำ อยู่ไปเรื่อยๆไม่มีที่พักไม่มีที่อาศัยเพราะฉะนั้นเวลาพระบวชใหม่ อุปัชฌายะจะสอน ลุกขโมลเสนาสยานิสยาปพัชชา เมื่อบรรพชาแล้วอาศัย ลุกขโมลคือต้นไม้โคนต้นไม้ ปัจจุบันนี้เขาต้องให้ได้6 ไร่ขึ้นไปต่ำกว่า6 ไร่ยาก6 ไร่ขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยเห็นว่าวัดนี้ก็ถือว่า ญาติโยมถวายแล้วก็ซื้อเพิ่มเติมอีก ก็เลยได้ก็เลยทำเรื่อง ขอสร้างขอตั้ง ต่อไปเป็นวัดในพระพุทธศาสนา พระที่อยู่ก็อยู่ไป องค์ไหนอยู่ไม่ได้ จากไปที่อื่นก็ไปหรือว่ามรณภาพไปก็มีองค์อื่นแทนขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวัดถ้าได้สร้างแล้วไม่มีคำว่า ล้าง อยู่ แต่ก็อยู่ที่ญาติโยมญาติโยมช่วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้มาเห็นญาติโยมก็รู้สึกว่าดีคิดว่าวัดนี้ก็คงจะไปได้ดี สร้างขึ้นมาอาศัยบารมีญาติโยมนั่นแหละคนละนิดคนละหน่อย ช่วยกันตามได้ตามมี ไม่ใช่ว่าต้องได้เท่านั้นต้องได้เท่านี้ อันการทำบุญน่ะเราความพอใจ เรามีเท่านี้เราทำเท่านี้มันก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะทำบุญเอาหน้า ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาไปทำอะไรเขามา มาเพื่ออยากได้หน้าได้ตามมาทำโน่นทำนี้อันนั้นมันก็ได้บุญแต่ไม่ได้เต็ม สิ่งที่ได้เต็มก็คือพอใจ นี่เรามีบาทหนึ่งเรามี2 บาทมี100มี1,000ก็ตาม เราพอใจแค่นี้ทำบุญนั่นแหละบุญมันก็ได้เต็มโยม เวลากลับไปก็ดีใจเรามาวัด เรามาอะไรล่ะ มาเอาบุญเราก็ได้บุญนะ เรามาเอาบาปมันก็ได้บาป นี่การมาทำบุญ เรามาทำสิ่งใดเราได้สิ่งนั้นกลับไปเพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกว่า มากหน้าหลายตาเหลือเกินทุกคนก็คงเห็น อะไรก็ยังไม่พร้อม ศาลาที่พัก ก็ยังไม่พร้อม ท่านมาอยู่ใหม่ๆนี่หลวงพ่อพระครูสุเทพ ก็บริจาคให้ไม้ให้อะไรมาอาตมาก็ให้หน้าต่างบ้างอะไรเหล็กอะไรช่วยกันมาอยู่ ให้เท่าที่เรามี เราพอใจมีสิ่งไหนขาดเขินก็ช่วย ก็หลายๆวัด ช่วยกันทนุบำรุงก็เรียกว่าพระศาสนาโยม ช่วยกันทำ เมื่อมีชีวิตอยู่นี่เรารีบทำก็เรียกว่าสร้างความดี พยายามละความชั่วออกไป ที่มันคิดไม่ดีอะไรก็ตาม เราพยายามปล่อยวางไป เราเอาในสิ่งที่ดีๆเข้ามาในจิตพวกเรา เรียกว่าทำจิตให้ดีทำจิตให้ตรง อันนี้เขาเรียกว่าได้บุญในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในส่วนกุศลที่โยมเสียสละมาในวันนี้ก็ขอพระสงฆ์ก็จะยินดีอนุโมทนาและขอให้ญาติโยมนั้นอธิษฐานเอา เราจะอุทิศให้ใคร วันนี้บุญวันนี้มันเกิดขึ้น บุญได้การให้ทานให้การรักษาศีลได้ถวายผ้ากฐินได้ถวายจตุปัจจัย บุญกุศลเกิดขึ้นในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้ใครก็แล้วแต่ในใจของโยมนั่นแหละ หรือว่าให้เจ้ากรรมนายเวรเรา อันนี้ก็ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลนี้ให้จิตเราให้นิ่งต่อนนี้ไปขอให้ ตั้งใจอนุโมทนากรวดน้ำก็ได้หรือน้ำในใจก็ได้พระสงฆ์ จะอนุโมทนาให้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะถามณิโช ติลโสยะถาสพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายุโกภวะอภิวาทนาสี สเนจังโอ ทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลนะดันติสัพพัญญาวดัญโยเวตมัจจลา กาเล อุสุปเตสุตานิโส เวปัสสนมานาตัสสะเวปุลาโหติทักขินา เยตัทะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโลติวา นาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภากิโน เนอภวิวานาจิตโตยะถาดินังมหาพลัง ปุญญานิปลโลกัสส ปฏิทาโหติปานินันติ